หลังจากที่ผมนะครับได้ทำการถามไปในชุมชนช่องของผมนะครับว่าอยากดูคอนเทนต์อะไรต่อไปหลายคนนะครับก็ต่างโหวตให้ผมเนี่ยใช้โยรุตีบวกฟาร์มไปถึงหกร้อย mastery แน่นอนครับผมรับคำท้าแน่นอนแต่ในคลิปนี้ผมก็ขอท้าทุกคนคืนนะครับโดยการช่วยกดไลค์คลิปนี้ถึง สองพัน ไลค์ถ้าเกิดว่าถึงนะครับผมก็จะแจกรหัสนี้ไปเลยถ้าพร้อมกันแล้วนะครับไปดูคลิปกันเลยครับผม Crystal Shop ร้านเติม Robux rate สุดคุ้มมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆและหาของ map Blox Fruits รับกด game pass map kinglegacy Blox Fruits และ map ต่างๆอีกมากมายแถมยังมี Roblox toy code อีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น face code หรือว่าเป็น toy code ที่มีทั้งแบบสุ่มและแบบซื้อและสำหรับใครต้องการหาไอเดียไว้เล่นไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits หรือ King Legacy ทางร้าน Crystal Shop เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปใช้บริการกันได้ที่ Crystal Shop อ่ะครับคุณผู้ชมครับสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Blox Fruits อีกแล้วนะฮะซึ่งหลังจากที่เมื่อวานนะครับเอ่อจะจะว่าเมื่อวานก็ไม่ได้ดิเพราะว่าเราโพสต์ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะฮะซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผมได้ทำการถามไปในชุมชนนะครับให้โหวตกันนั่นแหละนะครับว่าจะให้ผมทำคอนเทนต์ไหนนะฮะนึกเมื่อผลโหวตนะครับมันเป็นแบบเอกฉันท์นะนะผมก็ต้องทำตามที่คนส่วนใหญ่โหวตนะครับก็คือโยรุหกร้อยมาแล้วก็ตีบวกนะแน่นอนโยรุมันไม่ใช่ของฟรีครับซีเรียลต้องเติมนะครับมีทั้งสองอย่างนะก็คือ mastery คูณสองกับโยรุเลยนะครับเดี๋ยวจัด mastery คูณสองก่อนเลยแล้วกันนะครับมันอยู่ใกล้มือดีเรียบร้อยครับแล้วก็โยรุนะฮะ หนึ่งพันสองร้อย Robux นะครับผม โอ้โหมานะฮะนี่คือโยรุนะฮะเข้าจริงๆนะครับเติมสดๆให้ดูเลยนะครับผมเพราะงั้นคลิปนี้ฮะของเติมครับผมขอสัก สองพัน ไลค์ได้ปะอย่างแรกเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าการจะตีบวกมันต้องใช้อะไรบ้างสวัสดีครับพี่ล้นคือปกติตีบวกอยู่ที่โลกสองนะแต่วันนี้เรามาโลกสามกันเลยนะครับเอ้ยของครบพอดีเลยนะฮะเกตมังกรใช้สิบห้าอันนะครับชิ้นส่วนแมกมาแหละนะครับเศษแมกมาใช้ทั้งหมดสิบอันแล้วก็เป็นในเรื่องของ Dark Fragment หนึ่งอันครับตีบวกเลยบวก damage สิบเปอร์เซ็นต์เราลืมดู damage ต้นมันนะครับโอ้โหแย่ว่ะผมลืมดู damage นะครับว่าถ้าผมไม่ตีบวกมันจะ damage เท่าไหร่นะแต่ว่าเราตีบวกไปแล้วนี่ดีนะเสียดายนะครับผมลองฟันดูดิ โอ้โห damage สองพันสี่ร้อยโคตรแรงลองมาใส่คีดิ สองพันเก้า สองพันเก้าสิบนะฮะลอง skill แรกอันนี้แบบยังไม่ทำ วี สอง นะฮะ เท่จังอ่ะ ชึบอ่ะ Dark Air Slash อือหือ วี หนึ่ง วี หนึ่ง skill ดูกังมากเลยเดี๋ยวผมกลับไปโลกหนึ่งนะครับแล้วก็ไปทำโยรุ วี สอง ให้เสร็จก่อนเลยแล้วกันนะฮะเพราะว่าถ้ามีโยรุ วี สอง ผมคาดว่าน่าจะฟาร์มยากนะเลือกใช้ วี หนึ่ง ไปเลยวะไม่เอาดีกว่านะครับเอา วี สอง ดีกว่าไหนก็ไหนๆละเอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่โลกหนึ่งแล้วนะครับซึ่งผมได้มาอัดตอนที่ผมเนี่ยได้เริ่มทำ quest ไปแล้วนะครับประมาณสาม quest นะตอนนี้เดี๋ยวเราเดินทางไป quest สุดท้ายกันนะครับที่เกาะมารีนฟอร์ดระหว่างการเดินทางนะครับผมกะว่าจะรีวิวรหัสนี้ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า item มีอะไรบ้างก็จะมีของประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้มีแว่นตาโดฟามิงโก้ด้วยเห็นเขาบอกว่าอันนี้มัน drop ยากนะค่อนข้างยากเลยแล้วก็มีกีตาร์บุ๊กด้วยครับผลในตัวก็จะมีประมาณนี้เลยผมก็จะให้ไปในแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผลพาร์ทเนี่ยผมต้องกินนะมีกระจกด้วยนะมาถึงกันแล้วครับผมเดี๋ยวเราเดินทางไปด้านหลังของเกาะมารีนกันเลยนะครับไม่รู้ว่าหมัดมันเปิดได้ปะโอ้โหเปิดไม่ได้อะนึกว่าหมัดอันนี้สามารถเปิดได้ ต้องใช้ดาบปาดไป ผมใช้หมัดเงือกอยู่นะครับเฮ้ยแต่ว่าตรงนี้มันสามารถอันนี้ได้นี่หว่าเอองั้นก็ปาดเลยทางไหนวะทางนี้นี่หว่า ได้ปะไม่ได้ เอ้ยอันนี้ได้เยอะอันนี้ได้เยอะการกระแทกนะฮะ เอ้ยอันนี้ก็ได้เหรอ อือ ตรงนี้ปะคือผมใช้หมัดเงือกอยู่นะครับไม่ได้ใช้หมัดก๊อตนะเข้ามามันเป็นหมัดเงือกนะผมก็เลยใช้หมัดเงือกไปเลยอันนี้เอาเสร็จละเรียบร้อยนะครับ quest สุดท้ายเรากลับไปที่เกาะกลางเลยนะฮะเอา quest ไปส่งแล้วก็รหัสนี้นะครับใช้เป็นเรื่องของผลสั่นตื่นนะจริงๆทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วแหละนะครับเดี๋ยวเราจะใช้เป็นเรื่องของผลพาในการฟาร์มนะครับ mastery ถ้าแบบโอ้โหใช้ดาบ pure ๆผมชาตินี้น่าจะไม่เสร็จนะครับโอเคมาส่ง quest กันเรียบร้อยครับได้มาแล้วสำหรับโยรุ วี สอง อุ้ยเร็วขึ้นเยอะ เฮ้ย skill ใหญ่ขึ้นมากโอเคเดี๋ยวเรากลับไปที่โลกสามกันนะครับผมไปเจอกันที่โลกสามเลยเดี๋ยวไปเริ่มฟาร์มแล้วก็เริ่มตีบอสกันว่าแต่ทางไปทางไหนวะเอาทางนี้หลงหลงอ่ะไม่ได้มานานโอเคมาที่โลกสามกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมมาทดสอบดูนะครับว่า damage มันจะแรงขึ้นหรือเปล่าก็อยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าสิบ กว่านะครับตอนแรกอะนะที่เรามาตีนะครับตอนที่มันเป็น วี หนึ่ง นะฮะมันจะเป็น สองพันเก้าสิบ รอบนี้จะเท่าไหร่ ชืบมันเพิ่มขึ้นมาประมาณนิดนึงนะครับนิดนึงนิดนึงผมหมายถึงนิดนึงจริงๆอ่ะเดี๋ยวลองใส่ฮาคิดูดิ โอ้โหขึ้นมานิดนึงจริงๆนะครับเหมือนการฟันมันไม่ได้แรงขึ้นขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องของ skill นะที่แรงขึ้นแล้วก็เปลี่ยนไปนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มตีบอสกันเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีเวลาเหลือนะครับผมอาจจะทำยูรุขาวดำนะโอเคฮะเดี๋ยวเรามากินผลพ้าก่อนแซ่บหลายรสชาติของบุดด้านี่มันแซ่บจริงๆมาลองสู้กับบอสดูนะครับ อุ้ยดาบมันตีเร็วนะถ้าไปเล่นไปดาบตีโคตรเร็วโอ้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 มาดิมาดินี่แน่นี่แน่แรงไงน้องโยรุเป็นดาบที่แรงอยู่แล้วนะครับเป็นดาบที่ใช้ฟาร์มโคตรดีโยรุกับผลพ้านะครับคู่กันเลยเป็นของคู่กันนะฮะเรียบร้อยนะ mastery มาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าแล้วนะครับตอนนี้ก็ต้องฟาร์มอีกยาวๆเลยครับจนกว่าจะครบหกร้อยมาร์ทนะผมไม่แน่ใจนะครับว่าในวันนี้เราจะไปฟาร์มอยู่ที่เกาะไหนนะครับผมกะว่าจะไปฟาร์มอยู่ที่เกาะกระดูกประมาณสามร้อยมาร์ทนะฮะเอ๊ะอะไรวะ ผมไปโดนอะไรตีผมก็ไปฟาร์มอยู่ที่เกาะกระดูกนะครับหรือว่าเกาะผีสักประมาณสามร้อยมาร์ทนะฮะแล้วก็จะเดินทางไปที่เกาะคาตาคุริกันต่อนะฮะเนื่องจากว่าผมจะลองสุ่มบนนะครับผมอยากลองสู้กับบอสโอเคอันดับแรกครับเดี๋ยวเราเดินทางไปที่เกาะผีกันก่อนเลยผมว่าผมลืมอะไรผมว่าผมลืมอะไรสักอย่างหนึ่งผมลืมตีบอสนี่หว่าผมอุตส่าห์เสกบอสออกมาแต่ว่าลืมตีมันนะฮะเดี๋ยวผมจะเดินทางตีบอสก่อนนะครับเอาให้หมด map ก่อนนะเพราะว่าผมเสกบอสออกมานะครับถ้าไม่ตีก็รู้สึกเสียดายมันนะแต่มันจะยากอยู่ที่การเดินทางของเรานะครับมันจะช้ามากๆเลยเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะใช้รหัสหลักนะครับเข้ามาในการช่วยเดินทางแล้วกันนะครับมาถึงเกาะไฮด้ากันนะครับมาสู้กับบอสสตรีกันต่อเลยเราไม่เปิดร่างพาแล้วสู้กับมัน ผมไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะ skill X นะครับเข้าไป สี่พัน กว่าเลย อืมไม่เปิดร่างด้วยน้องพี่ตึงชาร์จก่อนอืมอุ้ย สี่พัน เลยเหรอโคตรแรงลองปาดแบบไม่ชาร์จดิโอ้ชาร์จก็ไม่ชาร์จ damage ไม่เพิ่มขึ้นเลยนี่หว่า น่าจะไม่ช่วยอะไรนะครับน่าจะช่วยแค่เพิ่มระยะแล้วก็อะไรประมาณนั้นมั้งมา มาอุ้ย แรงนั้นเดี๋ยวจะไปเล่นไปไอตัวนี้ ไม่โดนนี่แน่นี่แน่เอออุ้ยโดนเต็มๆเลยเกือบตายเหลือครึ่งหลอดแปลงร่างเลยแปลงร่างเรารีบฟันเลยต้องทำเวลาหน่อยนะครับเดี๋ยวเราต้องไปนั่งฟาร์มอีกยาวนะฮะมันจะมานั่งเล่นไม่เสร็จสักทีนี่แน่ นี่แน่ เรียบร้อยครับจัดการได้อย่างง่ายดายนะครับเป็นดาบที่โคตรจะแรงเลย มากันตอนที่เกาะช้างนะครับโอ๊ยลืมกิโลอีกแล้ว <laughs> จริงๆควรไปเกาะกิโลก่อนนะครับแต่ว่าผมลืมต้องมาเกาะช้างก่อนตลอด นี่เนี่ย ดาบเติมนี่มันดีจริงๆอืมฟันไอ้นี่ก็ใช้ skill ไม่พักตายเถอะครับพี่ตายเถอะครับจะได้ไม่เป็นภาระลูกหลานอืมอุ damage ขึ้นไปเป็นแสนรวมๆกันนะฮะเรียบร้อยฮะอีกตัวหนึ่งตีโคตรไวนะครับผมชอบดาบเล่มนี้คือมันตีไวนะจริงๆนะครับมันก็อาจจะมีดาบเล่มอื่นนั่นแหละที่มันตีไวแบบนี้นะแต่ว่าผมว่าผมชอบโยรุเพราะมันคือดาบเติมนะสุ่มผลก่อนนะครับมาดูกันนะครับว่าในวันนี้ดวงเรามันจะเป็นยังไง Dark Fruit <laughs> ผล dark เก็บได้เปล่าเก็บไม่ได้นะครับเอาไปพี่ผมให้มาละผมไม่รู้ว่าผมจะสู้มันได้หรือเปล่าเอ้ยสู้ได้แหละขนาดสามดาบกังๆนะเรายังสู้ได้เลยลองดูมานี่เนี่ยนี่เนี่ยโอ้มันมันสไลด์มันสไลด์วันนี้เอ้ยหลบได้พี่หลบได้น้องเข้าไปแค่นั้นแหละพี่ตึงแล้ว ฉันจะเก่งเปิดฮาคิหลบก่อนแป๊บโดนไปนิดนึงเอ้ยหลบก่อนเออหลบได้ว่ะโดนเข้าไปนิดเดียวร่างสองแล้วนี่ไวมากครับไวมากโยรุโยรุพี่ตึงพี่ตึงเปิดหลบอย่าเข้ามาเปิดฮาคิหลบเปิดฮาคิหลบอืมหลบไม่ได้นี่เนี่ยนี่เนี่ยครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดละเหลืองละเริ่มเหลืองละเริ่มเกเรละอยากทำบั๊กดาบใหญ่อะเรียบร้อยฮะจัดการไปอีกหนึ่งตัวได้มาเท่าไหร่ได้มาหนึ่งเก้าหกนะครับเกือบสองร้อยแล้วเนี่ยผมคาดว่าน่าจะไม่ได้ไปเกาะกระดูกแล้วมั้งผมกะว่าจะฟาร์มบนนั่นแหละนะครับเอาง่ายเลยนะจริงๆใช้ฐานหลักสุ่มก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าฟาร์มเองแล้วมาสุ่มเองมันดูลุ้นกว่านะมากันตอนที่กริดทีนะฮะเกาะต้นไม้ยักษ์บอสตัวนี้น่าจะจัดการไม่ยากนะครับ มันเวลแค่ไม่กี่เองเวลแค่เออพันเจ็ดร้อยห้าสิบเองนะฮะ ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่สแปมเลยพี่ตีเร็วไอ้น้องอืมตีโคตรเร็วหนึ่ง สอง สาม สี่ฟันติดต่อกันสี่รอบนะฮะเรียบร้อยฮะได้มาสองร้อยแปดละมาต่อกันที่บอสบิ๊กกระมัมนะฮะบอสตัวสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ยที่เราจะตีนะครับจริงๆก็มีอีกบอสหนึ่งนะที่เกาะเอ่อเกาะเต่านะครับก็คือบอสเรียวมานะที่มัน drop เป็นในเรื่องของชูชิตะแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะ drop เอ่อเขาเรียกว่า mastery ให้ผมหรือเปล่าอาจจะ drop นะแต่ว่าผมยังไม่เคยไปสู้กับมันเลยว่ะเดี๋ยวลองกลับไปสู้กับมันดีกว่า ปึ๊บอ่าหลบได้โอ้ยโอ้โห skill เนี่ยมันแทงทะลุหัวใจ อืมตายอุ้ยโอ้โหไม่โดนไม่โดนผมว่าจะไม่ปา skill ไฟใส่นะหลบเออเรียบร้อยสองสามสองนะฮะเลขสวยดีเดี๋ยวเดินทางมาตรงนี้นะครับใกล้ๆนี้เลยนะฮะจริงๆถ้าเราเปิดไปตรงด้านหน้าตรงนู้นมันอาจจะถึงไวกว่านะเออแล้วก็เป็นโอกาสดีเลยนะครับเราจะได้ดูว่าเรามีหมัด God หรือเปล่านะอุ้ยมีหมัดสายฟ้านะครับผมว่าน่าจะมีหมัด God แหละเพราะหมัดสายฟ้าก็สี่ร้อย mastery แล้วมาสู้กับริวมะอ้าวลืมไป ลืมไปว่าสู้ไม่ได้มันต้องเปิดประตูริวมะก่อนนะครับก็คือเราต้องทำชูชิตะก่อนนั่นเองนะถึงเราจะมาสู้ได้นะยังไม่ได้ทำเลยมีแค่ยาม้าเล่มเดียวเออมีแค่ยาม้านะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเป็นเรื่องของหมัด God Human ก่อนเลยแล้วกันนะครับหวังว่าจะมีนะ เฮ้ยมีหมัด God Human นะฮะหกร้อย mastery หาทางขึ้นก่อนผมลืมทางขึ้นหาทางออกไม่เจอหาทางออกไม่เจอฮะรีตัวเลย ตาบอดนะครับโอเคเราไปเจอกันที่เกาะผีเลยนะครับเดี๋ยวเราไปฟาร์ม bone กันนะสักนิดนึงแล้วก็จะลองสุ่มดูนะครับว่าเราสุ่ม bone ได้ของอะไรบ้างในตัวนี้ยังไม่มีเคียวนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวผมอาจจะล่าเคียวด้วยในคลิปนี้นะถ้าเกิดว่ามันได้อะเดี๋ยวเรามาฟาร์มข้างล่างกันนะฮะเหมือนเดิมเลยก็คือเอาคาตานะมาฟาร์มนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ดูนะฮะคาตานะโลกหนึ่งเลยนะตีบวกมาฟาร์มตรงนี้นะครับฟาร์มโคตรยาก อยู่ตอนนี้ดี โคตรสบายโคตรชิลเลย โอ้โห bone drop มาแล้วครับหนึ่งอันไม่ได้หนึ่งอันดิคูณสี่นะครับ drop มาสี่อันนะฮะ นี่เนี่ยผมจะว่า bone เขา drop ช้าอยู่แล้วเนี่ยทำไปเล่นไป อือโอเคผมจะฟาร์มวนอย่างนี้ครับไปเรื่อยๆนะฮะไม่รวมมอนหรอกเพราะว่าเดี๋ยวมอนมันเกิดช้านะเดี๋ยวผมต้องมานั่งรอนะครับมันจะเสียเวลานั่นเองผมว่ารหัสนี้ต้องมีคนอยากได้เยอะแน่ๆเลยนะฮะจริงๆเยอะต้องเยอะมากแน่ๆเลยเว้ยมันไม่แย่งกันเราเองนะครับผมมีแค่ ไอ ดี เดียวนะแล้วก็ในคอนเทนต์ต่อไปนะครับเป็นคอนเทนต์ที่ทุกคนนะฮะไม่ทุกคนหรอกมั้งแต่ว่าโอ้โหคอมเมนต์ประมาณที่ผมแบบลองถามดูนะครับว่าอยากให้ผมใช้ผลอะไรในการล่าหอกคาตาคุริคอมเมนต์ไปทางเดียวกันค่อนข้างเยอะนะก็คืออยากให้ผมใช้ผลกิโลโอเคฮะฟาร์มมาจนครบสามร้อย mastery แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับว่าเราได้ bone มาทั้งหมดเท่าไหร่นะคาดว่าน่าจะได้น้อยโอ้โหได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบเลยอ่ะนึกว่าจะน้อยกว่านี้นะฮะแต่ว่าได้หนึ่งร้อยห้าสิบเราสุ่มได้ประมาณสามรอบหรือเปล่าอ่ะมาใช้ห้าสิบในการสุ่มต่อรอบนะฮะต่อต่อหนึ่งครั้งอ่ะสุ่มเลยนะครับใช้ห้าสิบนะฮะเราสุ่มได้ทั้งหมดสามครั้งนั่นเอง ปึ๊บโอ้โห fragment นะฮะสุ่มเลยจืบโอ้สิบนาทีคูณสอง เอ็กซ์ พี มาทำไม <laughs> เอาทำไมวะเนี่ยรอบท้ายฮะ เรียบร้อยครับโคตรเกลือเลยเงินสิบสามล้านเราตอนนี้ไม่สามารถสุ่มได้แล้วนะครับหมดตูดเดี๋ยวเราใช้รหัสหลักของผมนะครับลองสุ่มดูนะรู้สึกว่าเหมือนผมยังจะมีดวงอยู่นะครับรหัสหลักของผมได้มานะเป็นที่เสกนั่นเองสติตัวเดียวเราออกเลยเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะโอเคผมก็จะเสกเลยนะครับผม ปึ๊บเรียบร้อยเอ้ยเวลามันเกิดมันเป็นอย่างนั้นหรอมีลูกไฟขึ้นหรอเอาละมาเริ่มกันเลย นี่เนี่ยนี่เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปตี elite ด้วยนะครับเผื่อได้ที่เสกแอดมินนะจะได้ตีแอดมินพร้อมเลย หุยแรงมากเลยอะโยรุโคตรดีอะดาบดีจัดเลยดาบเติม <laughs> ดาบเติมนี่มันดีจริงๆจึ๊บ โอ้ไม่ drop นะฮะน่าเสียดายมากเอ้าเมื่อกี้มันตายแล้วไม่ใช่เหรอทำไมมันโดน skill วะแล้วก็ได้อันนี้มานะฮะ bone ได้มาสี่สิบเอ็ดผมฟาร์มเพิ่มอีกสักเก้าแล้วกันนะครับฟาร์มสักเก้านะครับให้มันครบห้าสิบเราจะไปสุ่มอีกรอบหนึ่งจริงๆดีหลักของผมนะครับมันยังสุ่มไม่หมดนะยังสุ่มได้อีกนะครับเดี๋ยวผมลองสุ่มให้หมดเลยนะออกไหม ไม่ออกนะครับได้มาสองร้อยห้าสิบเจ็ด fragment หลังจากลองสุ่มทั้งหมดนะครับก็ drop มาแค่ลูกเดียวนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเดินทางไปที่เกาะปราสาทกลางทะเลก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปตี elite นะ elite เกิดอยู่ที่เกาะเต่านะครับแย่นิดนึงนะครับตรงที่ไม่มีวอลคิลี่ โอเคมาเกาะเต่าแล้วนะครับเดี๋ยวเราเดินหาก่อนเกาะเต่าจุดเกิดค่อนข้างที่เยอะเลยนะทั้งหลังคาเฟ่ทั้งตรงกลางเกาะแล้วก็ข้างๆรอบๆเกาะนะครับเจอนะครับรู้สึกว่าจะเป็นผล dark นะฮะ วัน elite นิ่มมากอะตีแป๊บเดียวก็ตายแล้วนะครับโคตรนิ่มเลยเรียบร้อยโอ้โหน่าเสียดายครับไม่ drop นะสำหรับตัวแรกเดี๋ยวเดินทางไปเกาะกระทาคุริกันต่อเลยครับแล้วก็ไปนั่งฟาร์มครบทั้งหมดหกร้อย mastery นะครับการฟาร์มก็เหมือนเดิมเลยครับรวมมอนแล้วก็จัดการทีเดียวนะฮะนี่เนี่ยรวมมาแล้วก็ฟันนะครับ โอเคขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะผมคาดว่าน่าจะฟาร์มอยู่ที่นี่ได้ยาวๆเลยก็เหมือนกับคลิปที่แล้วนั่นแหละนะครับที่เราฟาร์มสามดาบนะแต่ว่าในรอบนี้มันฟาร์มง่ายกว่า ส่วนตรงนี้นะครับมอนมันชอบเดินติดตรงเนี้ยเนี่ยติดไม้บ้างติดขอบบ้างนะผมเลยชอบเดินตีทีละตัวมากกว่าตรงนี้ นี่เนี่ยสามามร้อยยี่สิบ สามร้อยยี่สิบสองละ
A few moments later.
เอาละฮะตอนนี้นะครับ mastery ของโยรุอยู่ที่สามร้อยหกสิบแล้วนะครับใช้เวลาเกือบยี่สิบนาทีเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า elite เกิดหรือยังนะครับเฮ้ยเกิดแล้วนะฮะเกิดอยู่ที่เกาะเต่าเหมือนเดิมเลยและตัวนี้ครับเป็นในเรื่องของผลสายฟ้านะนานๆทีได้เจอตัวสายฟ้าบ้างก็ดี ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เจอสายฟ้าเลยนะครับจะเจอเป็นในเรื่องของผล dark กับผลแมกมามากกว่านะรอบนี้ได้เจอสายฟ้าต้องดวงดีแน่ๆเลยโอเคเจอแล้วนะครับเดี๋ยวเราเปิดด้วยหมัดดีกว่า โดนปะเฮ้ยโดนด้วยมาดูกันนะครับว่าจะไหวหรือเปล่ากับผลสายฟ้าน่าจะไหวเลยนะครับมันน่าจะแทบไม่ได้แตะตัวเราเลยมั้งนี่เนี่ยเอ้ยโหโดนโดน <laughs> นึกว่ามันจะไม่แตะตัวเราเรียบร้อยฮะเอ้ยผมถามจริงผมได้ที่เสกแอดมินทุกคลิปเลยว่ะผมสามารถโซโล่มันได้นะครับแอดมินนะฮะผมคาดว่าเพราะว่าผมใช้เป็นเรื่องของโยรุนะครับแล้วก็คงไม่ยากมากเพราะว่าผมก็เวลตันแล้วด้วยแล้วก็ได้ที่เสกแอดมินมานะ เอาบอไอ้สแกลบอเดี๋ยวเรามาเสกเลยนะครับเอ้ยลืมไปเราต้องกดสีอาคีก่อนโชคดีที่ตัวหลักเรามีสีอาคีครบนะฮะไม่งั้นแย่แน่
A few moments later.
มาครับตอนนี้นะฮะก็เหยียบสีอาคีครบแล้วนะครับเดี๋ยวผมมาเสกแล้วก็โซโล่เลยนะครับมาดูครับว่ารอบนี้จะ drop โยรุจิ๋วให้ผมหรือเปล่านี่ไงตัวเขาสีขาวนะครับแต่ตัวเราสีเหลืองเดี๋ยวผมสแปมมันไปเรื่อยๆโชคดีที่มีโยรุกับผลพานะสามารถสแปมมันได้ง่ายได้เลยฟันไปชืบชืบหลบหลบหลบเออโอ้โหโดนล่างสองมาละลำพี่ลำพี่ลำละโอ้ นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเออมาดูกันนะครับว่าจะ drop หรือเปล่า ชืบชืบไม่ drop นะฮะจะได้วอลคิลี่มาแต่ก็ดีนะครับที่ได้วอลคิลี่เพราะว่าเราสามารถ warp ได้นั่นเองเนี่ยเหมือนเดิมเลยครับเดินฟาร์มวนไปฮะจนกว่าจะครบหกร้อย mastery นะแล้วก็เมื่อเราตีมอนพวกนี้นะครับครบห้าร้อยตัวนะฮะเราก็จะสามารถเสกบอสคาตาคุริได้นะแต่ว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะเสกมันมาทำไมนะครับเพราะว่าผ้าคลุมผมก็มีแล้วแล้วก็หอกก็มีแล้วนะครับใน ไอ ดี นี้ชีวิตโคตรว่างอ่ะจะไม่ว่างจริงไม่มานั่งทำอะไรแบบนี้นะ <laughs> เหมือนว่าผมจะเจอผลเกิดนะฮะแล้วก็มาเกิดแบบในซอกในหลืบแบบนี้นะโอเคฮะได้เป็นในเรื่องของผลระเบิดนะครับโหอย่างเกลือโอเคฟาร์มต่อครับตอนนี้ก็สามร้อยแปดสิบแล้วฮะอีกแค่ยี่สิบ mastery นะครับก็จะสี่ร้อยนั่นเองโอเคครับตอนนี้นะครับก็สี่ร้อย mastery เรียบร้อยแล้วนะครับอีกแค่สองร้อย mastery นะฮะเราก็จะหกร้อยแล้วเดี๋ยวเรานะครับเดินทางไปที่เกาะกลางก่อนเลยมาดู elite นะครับว่ามันจะเกิดหรือเปล่าในรอบนี้น่าจะเกิดแหละนะฮะแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวอะไรเกิดที่เกาะไฮด้านะเฮ้ยเป็นสายฟ้าอีกแล้วโอเคเจอเรียบร้อยแล้วครับผมว่ารอบนี้จะ drop อีกรอบหนึ่งนะฮะสำหรับก็เชลิตนะไม่ drop ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปนั่งฟาร์มให้มันอุ้ยขึ้นก่อนขึ้นก่อนเพราะเดี๋ยวเราต้องไปนั่งฟาร์มให้ครบหกร้อยมานะจะ drop หรือเปล่ามาดูกัน ไม่ drop นะฮะรอบนี้ <laughs> กลับมาเกลือเหมือนเดิมฟาร์มได้สักพักหนึ่งนะฮะเพิ่งกลับมาเมื่อกี้โจรสลัดเกิดอีกละวิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ยทั้งวันนะครับไม่เสร็จสักทีมาถึงกันแล้วครับผม มาดูว่ารอบนี้จะได้ผลอะไรนะฮะ โอเคครับตอนนี้เหมือนบอสจะมาแล้วนะเพราะว่าบอสมันถึกพอๆกับ elite เลยนะครับพอๆกับ elite ได้ผล bomb ได้มาสองลูกเลยเกิดหนึ่งชั่วโมงไม่พอนะฮะแล้วก็ได้มาจากการตีโจรสลัดโคตรเกลือเลยวันนี้โอเคไปเจอกันนะครับตอนที่หกร้อยมาเลยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราจะมาตีเป็นในเรื่องของ elite แล้วก็ตีเป็นในเรื่องของคาตาคุริทีเดียวเลยครับ
A few moments later.
เอาละครับตอนนี้ก็หกร้อย mastery เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ใช้เวลาฟาร์มกันมานานพอสมควรเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาตี elite เลยนะมาดูว่าจะได้ที่เสกแอดมินหรือเปล่านะครับอุ้ยโอ้โห มาเริ่มสแปมแล้ววะ drop ไหมไม่ drop คาตาคุรินะครับตอนแรกผมก็กะว่าจะตีแหละแต่ว่าตอนนี้มีแค่ผมกับรหัสหลักของผมนะมันเป็นเวลาที่คนเข้าไปเรียนนะครับผมเลยไม่สามารถที่จะเรียกใครมาตีได้ผมก็เลยไม่ตีดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะไปสุ่ม bone เอานะฮะโอเคสุ่มผลโอ้โหผลหนามเดี๋ยวเราไปสุ่มไปในเรื่องของ bone อีกรอบนึงนะครับรหัสหลักผมยังสุ่มได้นะรู้สึกว่ารอบนี้จะไม่เกลือนะครับสุ่มรอบเดียวออกมาเลยนะครับสลับที่เสกบอสโอเคเดี๋ยวผมขึ้นไปรอข้างบนนะครับแล้วก็จะใช้ ไอ ดี หลักของผมนะครับเข้าไปเสกนั่นเองผมเล่นคนเดียวนะครับสอง ไอ ดี นะมันก็เลยลำบากนิดนึงนะฮะมาฮะเอาตอนนี้โจรสลัดเกิดโจรสลัดมัน <laughs> มันแค่ได้ผลนะครับไม่รู้ด้วยว่าเราจะได้ผลอะไรนะผลกาก <laughs> ส่วนใหญ่ก็ได้แต่ผลกากแหละเพราะงั้นเราตีบอสดีกว่านะครับคุ้มกว่ามา damage ดาบโคตรแรงหกร้อย mastery และฉายา God Blade มาด้วยนะครับวันนี้ใช้แต่ดาบทั้งวัน ชึบชึบแล้วผม bug เหรอเอ้ยแล้วผม bug เข้ามาอ๋อข้างบนเหรอผมเพิ่งรู้ว่าข้างบนนั้นมันมีห้องด้วยชึบชึบชึบโอ้ไม่ drop นะฮะจะได้ bone มาทั้งหมด สี่สิบสอง อัน รวมกับอันเก่าที่เรามีอยู่แล้วนะครับก็ได้มาประมาณ ห้าสิบ อัน ห้าสิบสอง นะครับตอนนี้สามารถสุ่มได้มาลองสุ่มดูครับจะได้อะไรเอ่ย ชึบโอเคเกลือตาม step ออกเฉยได้มาสองลูกนะครับวันนี้เราได้ตีบอสไปกี่ตัวแล้ววะประมาณสองตัวใช่ปะแล้วนี้จะเป็นตัวที่สามนะฮะถ้าผมจะไม่ผิดอะนะรอบนี้จะออกหรือเปล่าสามตัวนะครับถ้าไม่ออกนี่ก็หมดคำซีว่าวนะครับตีมาสามตัวผมอยากรู้ว่าถ้าแบบคนเราเสกพร้อมกันเนี้ยมันมันจะเกิดกี่ตัวแล้วจะเกิดตัวเดียวใช่ปะเพราะว่ามันอาจจะบั๊กนะครับ โอ้ไม่ drop นะฮะโคตรเกลือเกลือจริงฮะไม่โม้โอเคผมมี bone ทั้งหมดสี่สิบสามอันนะครับเดี๋ยวผมไปตีอ่ะหน้าผีนะครับหรือว่าโครงกระดูกเนี่ยผีหลอกวิญญาณหลอนนะครับ drop มาอีกสองฮะกลายเป็นสองอันแล้วตอนนี้ ขาดอีกห้าอันฮะ drop มาแล้วอันสุดท้ายพอดีนะฮะหมดเลยสุ่มนี่คือหมดเลยครับไม่เหลือเศษละเราจะได้หรือเปล่า ชืบเอ้ย <laughs> เอ้ย drop เฉยตัวที่สี่นะฮะจะได้หรือเปล่ารอบนี้ชืบชืบชืบสแปมไป drop เพอพี่ drop เพอผมหมดปัญญา <laughs> หมดปัญญาจะเล่นแล้วเนี่ย drop เพอ ชืบ โอ้โหโคตรเกลือเลยตอนนี้ครับมีอยู่สี่สิบเอ็ด bone นะครับเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มเพิ่มอีกเก้านะฮะแต่ว่าถ้าหลักผมมันยังสุ่มได้นะไม่รู้ว่าสุ่มได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารอบนี้จะได้หรือเปล่ารหัสหลักของผมนะครับสุ่มไปแล้วก็เป็นรอบสุดท้ายครับไม่ drop นะฮะเดี๋ยวผมมาสุ่มอีกรอบหนึ่งนะฮะมาดูว่ารอบนี้จะ drop หรือเปล่าถ้าไม่ drop รอบนี้ก็คือจบเลยนะฮะ ปึ๊บโอเคเกลือคู่ฮะเอาละสำหรับในคลิปนี้นะครับก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับเป็นการฟาร์ม mastery นะฮะแล้วก็ตีบอสแอดมินเรียบร้อยมีวอลคิลี่มานะครับแต่ว่าไม่ได้ดาบโยรุจิ๋วแล้วก็ตีเป็นในเรื่องของเคียวก็ไม่ได้เคียวนะฮะแล้วก็รหัสนี้เหมือนเดิมครับอย่างที่ผมบอกเลยแจกนะครับแจกในคอมเมนต์เมื่อทุกคนกดไลค์จนครบ สองพัน ไลค์นะครับสำหรับรหัสนี้ขอสัก สองพัน ไลค์แล้วกันเพราะว่าผมเติมมาแพงนะฮะถ้าจะให้คำนวณนะฮะเดี๋ยวผมคำนวณให้ดูโยรุราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย Robux บวกกับ mastery คูณสอง สี่ร้อยห้าสิบนะก็กลายเป็นทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ Robux นะครับหารสาม ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับในคลิปนี้โอเคในคลิปนี้ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีขอบคุณมากครับสำหรับใครที่มีคอนเทนต์อะไรก็สามารถเสนอกันเข้ามาได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมก็จะเอาไปพิจารณาแล้วก็มาทำนะฮะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีบ๊ายบายครับผม